กัมมัญญตา ควรแก่การงานนะนี่ควรแก่การงานเรามาดูว่าความควรแก่การงานแห่งกายชื่อว่ากายกายกัมมัญญตา การงานแห่งจิตก็คือจิตตกัมมัญญตานะครับ ดังนั้นความควรการแห่งการงานของนามกายและจิตเป็นเหตุให้เจริญกุศล หมายความว่า กุศลที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็สามารถเจริญต่อเนื่องขึ้นได้ ลักษณะที่จตุกะของเขาก็คือ มีการทำให้จิตและเจตสิกเข้าสู่ความสภาวะที่สงบ นะครับ จากความที่ไม่ควรแก่การงาน เมื่อไหร่ที่ไม่ควรแก่การงานเนี่ย นั้นลักษณะที่ควรแก่การงานตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะเป็นไปกับ ควรแก่การงานงานของกุศลคืออะไรเอ่ย บุญกิริยาวัตถุสิบดังนั้นหมายความว่าการที่ควรแก่การงานเนี่ยควรแก่การที่เราเจริญกุศลในบุญกิริยาวัตถุสิบได้ ก็คือหมายความว่าถ้ากุศลอกุศลเกิดขึ้นเนี่ยจิตไม่ควรแก่การงานนี่คือไม่ไม่สามารถขวนขวายในบุญกิริยาวัตถุได้นะครับนั้นท่านจะขยายเน้นเอาไว้ว่าควรแก่การงานคือจิตเนี่ยควรต่อกุศลนั่นแหละแต่กิริยาวัตกิริยาวัตถุเนี่ยเป็นส่วนที่ ขวนขวายในในเรื่องของบุญเนี่ยก็ใน จะเหมือนกับว่าจะทำให้เราเห็นได้ได้ชัดในการว่าควรแก่การงานเนี่ยก็คือหนึ่งเราต้อง มีกุศลในขั้นอะไรเอ่ย ทานศีลภาวนาเป็นต้นนะอปจยมัยเวยาวัจมัยเป็นต้นนะครับสุดท้ายก็ทิฏฐุชุกตาทิฏฐุชุตาก็คือสัมมาทิฏฐินะครับ
วิปัสสนาได้หรือไม่
วิปัสสนาก็ได้ถ้าพูดถึงบุญกิริยาวัตถุแล้วเนี่ยบอกแล้วว่าไม่ต้องกล่าวเรื่องสมถะและวิปัสสนา คือหมายความว่าควรแก่การงานก็คือการงานที่ยิ่งขึ้นไปคือสมถะและวิปัสสนา แต่อันนี้ท่านพูดถึง เบื้องต้นก็คือควรแก่การงานเพราะว่าบุญกิริยาวัตถุเนี่ยหรือสัมมาทิฏฐิเป็นไปกับ สมถะและวิปัสสนานะครับ บางทีท่านพูดมีส่วนเหลือดังนั้นหมายความว่าเราต้องเข้าใจว่า ถ้าฐานะของบุญกิริยาวัตถุควรแก่การงานแล้วเนี่ยก็คือ การงานยิ่งขึ้นก็คือสมถะและวิปัสสนา มีอาการปรากฏก็คือถึงพร้อมในการกระทำอารมณ์ให้สมควรแก่ จิตและเจตสิกก็คือหมายความว่ากระทำอารมณ์ตรงนั้นให้อยู่ในบุญกิริยาวัตถุ อาการปรากฏก็คือ ง่ายและสะดวกนะครับ มีจิตเจตสิกเป็นเหตุใกล้เหมือนกันนะครับ แล้วอะไรเป็นปฏิปักษ์ธรรมกับ กัมมัญญตา นึกออกไหมครับว่าตัวแรกเรานึกตัวแรกปัสสัทธิมีอะไรเป็นปฏิปักษ์ ปัสสัทธิคือความสงบ ทำตรงกันข้ามหรือปฏิปักษ์ก็คืออุทธัจจะ สองก็คือเรื่องของละหุตาอะไรที่ทำให้กายหนัก ถีนมิทะสามก็คือเรื่องของมุทุตาอะไรทำให้แข็งกระด้าง ทิฏฐิมานะส่วนตัวนี้หมายความว่าควรแก่การงานคือควรแก่กุศลทั้งหมดเนี่ยอันนั้นเขาเป็นปฏิปักษ์กับกิเลสที่เหลือคือนิวรณ์ที่เหลือทั้งหมดนะครับ คือนิวรณ์ที่เหลือทั้งหมดเป็นปฏิปักษ์ของตัวกัมมัญญตานะครับ